สวัสดีครับร้านซับโพไพแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้พามาชมสินค้าครับเป็นรถไถคูโบต้า L5018 อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังครับเป็นตราช้างนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับ ฐานผลเป็น DH 246F Heavy Plus นะครับ ราคาที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้นะครับ หรือว่าทาง YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดถนนสี่เลนครับไปมาสะดวก ครับ สำหรับท่านกำลังมองหารถใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับเป็นรถไถคูโบต้า L5018 จดทะเบียนปี 60 นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,400 กว่าชั่วโมงนะครับ 1,400 กว่าชั่วโมง สำหรับราคาที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ด้านหน้าและผานพวนเป็น DH 224 246F นะครับ Heavy Plus ครับท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 มาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ทดสอบกันให้ดูเลยนะครับหลังร้านซับโพไพรแท็กเตอร์นะครับ ทำนาด้วยทดลองขับให้ลูกค้าดูด้วยนะครับที่หลังร้าน ตอนนี้กำลังพาชมรถไถคูโบต้า L5018 จดทะเบียนปี 60 ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,400 กว่าชั่วโมง สำหรับราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ เน้นย้ำว่าทางร้านเราขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนส่งรายปีรายเดือน หรือว่าจะซื้อผ่านธกส.ก็ได้ ตอนนี้กำลังพาชม L5018 รถสวยพร้อมใช้ครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ไถเบาเข้าลึก ทดสอบหน้างานนะครับ ครับตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L5018 นะครับจดทะเบียนปี 60 เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อม เครื่องเกียร์ครับไม่เคยแกะนะครับ ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 หรือว่ามาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2 ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม อยู่ตรงสามแยกวงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่อำเภอวาปีปทุม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ